เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ หาสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok idle Adventure นะครับ วันนี้เราอยู่ด่าน ยี่สิบแปด นะครับพาผ่านนะครับ อันนี้มีเซตตามนี้กด auto ผ่านยาวๆเลยครับ ไม่มีติดตดอะไรอย่างใดนะครับ อ่ะ status นะครับ Crusader skill ครับ ช่วงนี้ให้ลงแต่ smite อย่างเดียวห้าสิบนะครับ แล้วเกมจะง่ายไปเลยครับ อันนี้ Ranger skill นะครับ ช่วงนี้ก็ skill ลง no limit ให้เต็ม ห้าสิบ แล้วก็อัพขั้นแค่นี้ก็จบแล้วครับ เกมจะง่ายขึ้นไปเลยเยอะเลยครับ แล้วก็วิสาเอ่อพีท ให้เลื่อนขั้นกอเรียกับ เอ่ออิมนะครับ มีสอง skill นี้ก็มันจะ damage แรงขึ้นเยอะ ลุยครับ อันนี้เป็นในส่วน Nightmare ต้องพยายามขัดนะครับ ถ้า เออมันจะลดสถานะเราก่อนนะครับ เนี่ยท่านี้ลดสถานะเอาเว้ยเนี่ยโดนอีก อ๋อล้างได้ครับไม่เป็นไรครับไอเดย์เวกอัพเนี่ยตะกี้โดน damage หมู่แรงมากแต่หมีใช้ God Player Song มันก็เลยแบบไม่โดน damage นะครับ บอกแล้วนี่เห็นไหมรอไอ คาป้ามันใบ้เลยครับ ใครบอกคาป้าไม่ดีก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าคนเล่นมาจริงๆจะรู้ว่าคาป้ามันใช้ยาวยัน end game เลยครับ อันนี้บางคนไม่รู้นะเอาแล้วแต่ละกันไม่ได้ว่าอะไร บางคนจะมากัดหมีอยู่เลยบอกว่าลอร่าไม่ดีก็ <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ แต่จริงๆลอร่ามันมี buff ให้ปาร์ตี้ดีมากนะ ถามว่าอนาคตไม่มีตัวมาดีกว่าลอร่าก็เพื่อนๆได้ลอร่ามาใช้ก่อนเพื่อนๆก็ผ่านด่านยาวอ่ะแค่หมื่นทองอ่ะมันจะเป็นอะไรหมีพูดถูกไหม ถ้าเกิดจะรอตัวอื่นก็ได้แต่มันอาจจะแพงกว่าก็ได้ตอนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะเก่งก่อนมาก็ได้ก่อนอ่ะเออ นะผ่านยาวครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับม้าขาวต่อเลย ลอร่าเราเอาแค่ไม่ต้องเอา buff มันก็ได้ดู attack เลยครับหมื่นหนึ่งเนี่ยเนี่ย Ranger ใส่มาบวกหนึ่งพันหนึ่งร้อยแค่นี้ยิง no limit โคตรแรงอ่ะดอกละสี่ห้าแสนนะตอนนี้หมีอ่ะ แล้วแต่ เพราะท่านี้ต้องขัดเห็นนะลอร่าลอร่าใบไอ้ไม่ใช่ไอ้คาป้าใบมันอีกแล้วเห็นไหมครับ บางทีถ้าเรา skill ไหนขัดไม่ได้คาป้าใบให้ได้เราสบายเลยครับ อย่างที่เห็นนะนะ โอ้ยโอ้เรียบร้อยครับ ขัดทัน แต่รู้สึกรู้สึก smite จะตกไม่ติดคีนะครับอย่างนี้อาจจะไม่ผ่าน damage อาจจะไม่พอเฮ้ย shockwave โอ้ยขัดขัดทันขัดทันครับ โอ้ไม่ติดคีสองรอบเลยว่ะอย่างนี้ไม่ตายนะครับ เนี่ยดามเนี่ยเราขัดเป๊ะทุกอย่างเลยครับแต่ว่า damage ไม่ถึงขออีกรอบแล้วกัน ต้องให้ Crusader smite ติดคีสองทีก็น่าจะผ่านเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมติดใบอีกแล้วเออไม่ดียังไงว่าโอ้ไม่ติดคีไม่ติดคีออกเลยครับต้องติดคีรอบนึงอ่ะเออ ม้าขาวมันเลือดเยอะแค่เลือดเยอะนะครับแค่เลือดเยอะ น่ะโดนใบอีกแล้วเห็นไหมโดนไอ้คาป้าใบ อันนี้ติดคีหรือเปล่าแต่มันมันเบาจังเลยวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบครับหมีไล่กอดเพลเยอร์สองทันแล้วครับ สงสัยต้องเอา damage รวมพลังกันว่ะสงสัยต้องเอาพาร์มาใส่ damage ด้วยอ่ะมันไม่ตายอ่ะ หนามากเลยอ่ะเอ้ยก็ไม่แน่ว่ะถ้าเกิดคูเซเดอร์ติดคีไม่ติดว่ะ นี่ no limit ดอกละห้าแสนเป็นไง โอ้โหผ่านเลยครับสองรอบ อันนี้ยกความดีให้คาป้าทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะครับเพื่อนๆก็ ลองไปดูแล้วกัน อ่าบอสม้าขาวไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับ อ่าเดี๋ยวมีรีบไปเล่นอีกสองด่านนะ เราเริ่มรู้สึกตอนนี้คนคนเริ่มน้อยแล้วเนาะ เอานะครับผมแมปนี้ตัวอันตรายก็คือเจ้าไฟเคนะครับ ไฟเคคือเปิดมาต้องเปิด Lightning Bolt นะครับต้อง stun เลยถ้าเกิดมันไม่ stun มันก็จะพ่นไฟตายเลยอันนี้ว่ามีเล่นอย่างนี้นะครับ อ่า status นะครับ status อาจจะต้องมีวิทแปดสิบทุกตัวละครเพราะว่ามันเผาทีเก้าหมื่นห้าพระยังไม่ทันล้างก็คือตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นในส่วน Crusader นี่ status ตามนี่อ้าวมีของเพิ่มว่ะ เด็กเหรอถ้าเร็วเกินไปก็ไม่ได้นะครับ เอากันเวทดีกว่า ทำไมเอากันเวทเอาอินใช่ไหมมันได้กันเวทกันกันเวทก็บวกสมัยครับแล้วก็ตัว Crusader มันโดนเวทแรงมากเลยอ่ะมีก็เลยอาจจะเอาเอามาเอาด้านนี้นะครับต่อไปในส่วน Ranger พยายามเอา no limit ให้เต็มครับแล้วก็เลื่อนขั้นแค่นี้ก็เมฟแล้ว ต้องเลื่อนขั้นนะถ้ายังไม่เลื่อนยังไม่เก่งนะครับ พระนี่ในเวนี้ขอเร็วที่สุดเลยครับต้องพยายามไล่ขัด skill พระนี่เน้นกอเรียนี่แล้วก็ท่าอมตะครับสามท่าแล้วก็ล้าง ปัญหาหลักๆคือไฟเคตัวอันตรายนะครับในแบบนี้ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไฟเคบางตัวหมีติดยี่สิบกว่ารอบอะ อันนี้พี่ด้วงต้องพยายามขัด skill อ้าวขัดไม่ได้เว้ยแล้วกูเออมาถึงแตกเลยครับ โอ้โหเนื่องจากว่า skill ที่เราจะควรจะต้องเลื่อนขั้นก็คือ Lightning Bolt นะครับถ้าเลื่อนขั้น Lightning Bolt ได้เนี่ยมันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันติดยี่สิบก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ต่อเถอะรอดูอยู่ ต่อเถอะรอดูอยู่หมายถึงว่า เอ่อต่อเกมอะไรครับ เดี๋ยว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 มีค่อยออกไปดูเนาะไม่รู้ไม่รู้ถามว่าเกมอะไร มีทำหลายเกม ต้องเข้าใจนิดนึงครับมีก็ต้องแบบแบ่งเวลาลงเกมวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิด Lightning Bolt ติดมันก็ stun มันก็จะเป๊ะนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆควรไปเลื่อน Lightning Bolt ของ Wizard ครับจำเป็นนะ จำเป็นแบบยิ่งยวดเลยเรียบร้อยครับ โอ้แม็กอีกแล้วไอเวนแม็ก เดี๋ยวมีแป๊บนึงนะขออภัยเดี๋ยวมีขออนุญาตคือมีลงคลิปตะกี้ไอแม็กเล่นกูเลย แม็กสามสามมันคือโปรแกรมโฆษณา มันจะชอบแบบไปโฆษณาเว็บดังๆอ่ะ มันจะชอบแบบมาเนี่ยลงใต้คอมเมนต์มาโฆษณา เขาไม่ได้ขออนุญาตอะไรหมีเลยนะ อยู่ดีก็มาเอาตรงๆคือโคตรเสลอเลยที่ทำแบบเนี้ย เดี๋ยวสักวันนึงถ้าแม็กสามสามโดนจับได้นะ กูจะไปชกมึงถึงสอนอเลย เดี๋ยวมึงลองดูเลย คือหมีต้องมานั่งไล่ลบทุกคลิปอะคือหมีเหนื่อยโคตรเลยนะ พูดจริงๆ ไอ้แม็กสามสามเนี่ย เวรตะไลสุดๆเลย แบบมึงลงมาแบบไม่ไม่ไม่เกรงใจคนอื่นเลย เนี่ย แล้วหมีเนี่ยลงวันหนึ่งสี่ถึงห้าคลิปอะแล้วหมีต้องมานั่งลบแม็กอะวันละสิบคอมเมนต์อะต่อคลิปอะต่อคลิปนะ ไม่ใช่วันเดียว แม่งโคตรแบบ คือมันเป็นคนที่แบบว่าเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์มากเลยอะ อย่าให้จับได้เมื่อไหร่นะกูจะไปกระทืบมึงถึงที่เลยแม็กเนี่ยกูบอกเลยนะ แม่ง อ่ะลบหมดเรียบร้อยแล้วครับอ้าวแตกไปแล้วด้วยตัวเจอตัวอะไรไฟเคโอ้โห ยอดมหาลักไฟเคเนี่ยอันนี้บอกไม่ได้ว่าจะผ่าน เนี่ยเราต้อง Lightning Bolt ครับเห็นไหมถ้าเกิดติด stun มันก็จะไม่ไล่ไฟ แล้วก็แน่นอนว่าคาป้าช่วยใบอีกทีหนึ่งครับ คาป้านี่ดีมากก็หมีก็พูดไปแล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะไม่ว่ากัน เดี๋ยวก็มีคนมาบอกเอ้ยหมีแนะนำมั่วคาป้าเหม็นจะดีเลยเอาแล้วแต่อ๋อถ้าอย่างนี้ก็คือหมีไม่สามารถขัดได้ครับ จังหวะที่สองลองดูแล้วกันไม่ว่ากัน อันนี้คือล้าง buff ไม่ได้ครับตาย เออเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อน อย่าลืมใส่มาริโอเนตให้กับพาด้วยนะครับ จะได้มีโอกาสช่วยล้างนะอันนี้เพื่อนๆก็เล่นมาถึงขนาดนี้ก็รู้แล้วแหละโอ้อ่า Lightning อ่าอันนี้ติดครับ ติดมันก็จะไม่พ่นไฟนะครับ เดี๋ยวต้องไปวัดจังหวะที่สองคือต้องล้างไฟเป๊ะๆถึงจะผ่าน Crusader ต้องตกประมาณสองล้านห้าถึงสามล้านไม่งั้นก็ตายครับ ตายโหงจริงๆ เนี่ยต้องวัดไม่ให้มันพ่นไฟ เออ โอ้โหเอ้ย อ่ะ อันนี้ล้างทันชนะครับ เออ เออ นี่ตัวสุดท้ายเลยกูต้องเจอมึงใช่ไหมได้ไฟเคคุง เออ เรียบร้อยครับ โอ้โห บางตานี่หมีเล่นสิบกว่ารอบนะ บางที บางทีไอ้นี่ อ่ะ เออ บอสสุดท้ายแล้ว บอสตัวนี้เป็นพี่กามนะครับผม พูดได้ด้วย <laughs> หมาพูดได้ด้วยว่ะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลองเชิงสตาร์หนึ่งก่อน ไม่รู้ผ่านมานะ ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวก็ขัด แต่คือปกติหมีซีซีทุกขั้นตอนอยู่แล้วไง เห็นไหมเนี่ยตะกี้มันจะปล่อยเว้ยคาป้าไปใบมันอีกแล้ว Crusader โอ้โห ตัวนี้เลือดเยอะมากครับ กามต้องแบบ เราต้อง Crusader ต้องตกสามล้านสองทีอ่ะอูเด้งเลือดอีก โอ้โห ไม่ตายแน่นอนนะครับ แต่นี่เพื่อนๆเห็นปะนี่คือจังหวะที่ขัดเป๊ะเลยครับ อุ้ย โดนไปทีนึงแต่ไม่ตายครับ ปัญหาคือ damage ไม่พอครับ เออขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ มีขอดูให้ดีก่อน damage เราไม่ถึงนะอย่างนี้ต้องถ้าถ้าในรูปเวนี้ก็คือต้องพึ่ง Crusader ติดคีหนักๆสองคิอย่างเดียวครับ ไม่งั้นไม่มีทางผ่าน Wizard มัน damage ได้แค่นี้แหละ ลุยครับ ก็คือเซตก็คือเซตมาดีแล้ว ตอนนี้ติดแค่อย่างเดียวก็คือว่า เออจะต้องพึ่ง smite ของ Crusader ติดคีที่แรงที่สุดนะครับ เออสองล้านเจ็ดอย่างนี้มีโอกาสผ่านนะบอสเลือดเท่าไหร่วะ โอ้โหสิบสี่ล้าน เราตบกันแค่สองล้านสามล้านอย่างเงี้ยเนี่ย แต่เรามีค่า Earthshaker ช่วย damage อยู่ครับ เนี่ย ต่อไปต้องลุ้น Crusader ต้องติดคีถ้าติดคีก็ผ่านเลย อ้อยโอ้ยเกือบแตกครับ ไม่เป็นไรครับ เห็นนะ ต้องมีวิทถ้าไม่มีวิทก็ตายไปแล้วจังหวะตะกี้ No Limit ชีวิตเกินร้อยทุกคน อีกนิดเดียว เออ โอ้โหนี่ตะเกีย Ranger แม่งกระโดดยิงจังหวะสุดท้ายหกแสนเปี้ยง โอ้โห กามแม่ง สองตาผ่าน เยี่ยมครับ เรียกได้ว่าด่านนี้บอสไม่ได้เก่งนะ ปัญหาคือไอ้ไฟเวไอ้ไฟเคเวนตะไลเนี่ยแหละ ก็คือหมีเซตเป็น skill เดียวเหมือนกันหมดเลยครับทั้ง map เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตเปิดให้ดูนะ นี่บอกจริงนะละมันง่ายเพราะคามีคาป้ามาช่วยไว้ สมัยก่อนหมีเล่นนะหมีก็ไม่มีคาป้าครับหมีว่าจะได้โอ้โหคือเขาแจกตอนที่แบบเขาไปหักหลังผู้เล่นอะ save เก่าอะ เขาถึงแจกชดเชยนะครับอ่ะ status นะครับ Wizard ตอนนี้วิทหมีเอาเอ่ออิทหมีเอาลดลงแล้วนะ เพราะว่าเอาเอาเอายืนให้ได้ก็พอหน้าที่ Wizard ตอนนี้มาซีซีแล้วจะเป็น damage คือ Crusader กับ Ranger นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นปาร์ตี้เสกก็เอา Wizard ท่านี้ถ้าถ้าจะเอา damage ใช่ไหมเอาแบบแรงกว่า Wizard ตอนนี้จะเป็นท่านี้ครับ Fireball กับ Fireball ต้องไปเลื่อนขั้นนะ มันจะเผาแรงมาก ก็คือ damage เราหมีมีสองตัวแล้วหมีก็ไม่มีความจำเป็นกันถูกป่ะอันนี้ Ranger นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะผ่านด่านง่าย หมีขออนุญาตแนะนำให้พยายามเลื่อน Ranger เก้าสิบ ขึ้นไปได้ครับ ต้องใช้ขวด ห้าร้อยหมีไม่พอขาดนิดนึง ยี่สิบ แล้วก็พอเลื่อนเสร็จแล้วอัพเลเวลก็ no limit ให้เต็มแค่นี้จบแล้ว แล้วก็อัพท่า no limit ให้เต็มขั้นสองอ่ะมันจะยิงแรงมากดอกละ สองสาม ล้านนะสามสิบนะครับผมก็มันจะมีตัวปัญหาคือ Dex นะกับหมาไฟนะครับ ก็คงมีเซตตามนี้เลยนะครับ Wizard นะครับ แต่ว่าต้องเป็นต้องมีวิทสักนิดนึงนะ ไม่งั้นแบบ เอ่อโดน Dex มันยิงข้างหลังทีเดียวตายนะครับ อันนี้ Crusader นะครับ Crusader ตอนนี้มีการเปลี่ยนมาใหม่ อันนี้มีคนแนะนำหมีหมีลองดูเออปรากฏ work นะ มัน work ด่านหลังๆเนี่ยแหละ เพราะว่าเออถ้าเราไม่ใช้ Scarify ที่เลื่อนเป็น sublime อ่ะ ถ้า Scarify อย่างเดียวมันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันกัน มันกัน damage ตัวข้างหลังไม่ได้ครับ มันโดนทีเดียวตายนะ อาจจะต้องจำเป็นต้องเลื่อนเลยแหละ อันเนี้ย skill จำเป็นเลยนะครับ แล้วก็ลองหมีลองดูนะ Light of Holy แล้วก็บวก Endure buff มันอยู่ สิบห้า วิแต่ทันครับ แต่ว่าเพื่อนอาจจะต้องมี Dex ประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปอ่ะมาถึงจะทันนะครับ ก็โดยรวมมันก็จะได้ buff ของเจ้า Light of Holy บวก Defense แล้วก็ buff ของ Endure ด้วย คือภาคนี้ถึง Crusader จะมีโดนปรับเรื่องอมตะทั้งปาร์ตี้ แต่ว่าในเรื่อง smite นี่หมีว่ายังโกง น่าจะโกงหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าถ้าเกิดมาลองเล่นอย่างนี้ดูใช่ไหมครับ เราอัพ defense สองท่านี้ แล้วก็อัพ smite อีก โอ้โห มีตบคีบางทีก็หกล้านอะตอนนี้หกล้านเจ็ดล้านอะ คือบอกได้เลยว่า คือบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเราไปอัพท่านี้ห้าสิบท่านี้ห้าสิบ smite ห้าสิบน่าจะตบสิบสี่ สิบห้าล้านบวกสบายๆเลยอ่ะเออ เพราะนั้น Crusader ภาคนี้ค่อนข้างโกงหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ถึงจะเนี่ยปรับ Light of Holy ที่ไม่สะเออเปลี่ยนอมตะทั้งปาร์ตี้ออกไปแต่ว่า smite ก็ยังแรงหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ประมาณนี้ พยายามปลดเอาค่า defense เห็นไหมเลเวลสามสิบอ่ะเยอะๆ แค่นั้นเอง Ranger นะครับ Ranger ช่วยให้ smite แรงได้ก็เอา Falcon Eye มาวางเลขสามเห็นไหม เวลาเป้าหมายโดนจะลดป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ smite ตบแรงขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนพระพระหมีตามนี้วิทต้องหนึ่งร้อยขึ้นไปนะ ไม่งั้นตายอย่างเดียวเลย เด็กมันยิงโหด เออ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ เพื่อนๆใช้ Sublime หรือว่า Scarify เนี่ยอาจจะมาอัพมาน้อยอย่างเงี้ย แล้วข้างหลังตายก็ให้เอาพิวมากขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ครับ มันจะชัวร์กว่า เอ่อ อ่ะเดี๋ยวหมีทำให้ดู เอ๊ะแต่ปกติหมีเล่น อ่ะเดี๋ยวหมีลองแบบเนี้ย ถ้าถ้าเราวางแบบนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะตบ smite ทันครับ แล้ว damage จะแรงมาก อ่ะเดี๋ยวลองอย่างนี้ก่อน พี่เด็กนะครับ ด่านนี้น่าจะพี่ เนี่ยพี่เขาจะยิงหลัง แต่ว่าจะมีโอกาสขัดได้นะครับ อ้าว ไปเลยครับ เออแป๊บนึงนะ จริงๆ ถ้าเกิดเป็น deck มีแนะนำเอา Lightning Bolt มาขัดครับ แต่ Lightning Bolt ต้องเลื่อนนะ ถ้าไม่เลื่อนก็ติดยากอยู่ นี่แบบนี้ครับ แต่ dex ต้องเยอะหน่อยนะวิสาไม่งั้นมันจะขัดไม่ทันนะครับ เรื่องต้องติด stun อ่ะ อันนี้คาป้าใบเลยรอดไปครับ มันก็เลยไม่ยิง แต่เดี๋ยวมันก็ต้องตี อ่ะเดี๋ยวดูอินดูนะครับ Smashing ไม่ติดคีย์ล้านแปด ถ้าติดคีย์ก็สามล้านห้าสี่ล้าน แต่อันนี้ขนาดไม่ติดคีย์เห็นไหมก็ยัง damage แรงเลยนะครับ dex ต้องเจ็ดสิบนะ ไม่ เฮ้ย ไม่มีคนขัดอะเออ นี่หรอเอาเวอร์เลียนขัด smash โอ้โห ดอกลาขึ้นมาล้านเจ็ดตะกี้ถ้าสามดอกก็สี่ล้านห้าอ่ะ อันนี้โค้ดไม่มีอะไรครับ โค้ดก็เซตไปได้เลย หลอเอาเบอร์บิเลียนก็แรงอยู่แล้วเนี่ย เอาละ smashing เอาไม่คีอีกแล้ว เนี่ยขนาดไม่คีเห็นไหมโค้ดยังโดนตบทีครึ่งหลอดเลยครับ มีว่าตอนนี้ Crusader ต้องเล่นแบบนี้โกง ตอนนี้หมีว่านะไปลง Crusader ก่อนเลยครับ เอา Crusader max ไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา no limit มันต้องอัพถึงเลยว่าห้าสิบโอ้โห มันใช้เยอะไม่มันไม่เก่งตอนนี้ต้องเอา Crusader ก่อนนะ เออ Crusader ถ้าสมมุติเพื่อนๆโดนพวก dex หรือตัวที่โจมตีเป้าหลังเนี่ยหมีแนะนำนะครับ ให้เอา Sublime ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดสมมติขาด damage ให้เอา Contact ขึ้นมา Spiritless จะได้บวกโจมตี อันนี้แล้วแต่ตัวที่เจอ damage ไม่ขาดก็ต้องแบบนี้นะครับ อ่ะ เลือกเอาครับ แต่โดยส่วนตัวตอนนี้ก็คือ Crusader ก็โคตรอ่ะไอตัวเนี้ยถึกตัวไอไอตัวเนี้ยถึก เพราะนั้นถ้าเกิดเราเจอตัวถึกต้องเอา Spiritless ขึ้นมาครับจะได้บวกโจมตีให้ปาร์ตี้ไม่งั้น damage ไม่พอนะครับ เอาไปสมัยเซอร์นี่สองล้านแปดตัวนี้มันถึกนะ ปกติก่อนหน้านี้หมีไม่ได้เอาสอง buff ขึ้นมานี่ตกล้านห้ามั้งนี่ขึ้นมาประมาณล้านกว่านะครับ ก็เลยทำให้ง่ายๆเลยนะครับ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โหหมาไฟหมาไฟจริงๆต้องวางล้างนะ ในนี้หมีเอา God Player ซองมาวางเลขสองอันนี้พลาดครับเดี๋ยวดูก่อนว่าติดปะ ถ้าเกิดสมมติเราโดนคาป้าสามารถล้างได้แต่อันนี้ไม่มีใครล้างตาย ก่อนไปขอสแมัชตบโอ้สามล้านเจ็ดเป็นไง นี่ไม่ได้ buff พาด้วยนะอันนี้ติดคีย์นะครับมีคนถามบอกว่าอินดู ติดไหมภาคนี้ติดนะคือมีรู้สึกว่ามัน อาจจะปรับในเรื่องกลาง barrier ให้เพื่อนก็จริงแต่คือสมัยแม่งก็ปรับโกงกว่าเดิมอ่ะเออถ้า buff สองท่านี้เลยว่าห้าสิบแล้วสมัยห้าสิบนี่คือตายหมดแน่นอนอ่ะตบสิบห้ายี่สิบล้านอ่ะ ถ้าเอาผ่านยาวก็ต้องพึ่ง Crusader จริงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็ จริงๆ จริงๆเจ้าหมาไฟอ่ะเลือดมันเยอะมากถ้าเกิดไม่วางเวนี้ตายยากมากครับ อาจจะพึ่งให้คาป้าล้างก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะวางแบบนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดู แต่ถ้าวางแบบนี้ damage จะเบาครับ เพราะว่าเราต้องวาง skill อิมกับ เอ่อกอเรียไว้เลขสองเลขสามไม่งั้นเดี๋ยว Crusader จะไม่ได้นะครับ อ่ะ ไอ้คาป้าไม่ล้างว่ะ โอ้โหไม่ทัน ครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ยังไอไม่หายเลย อ้าว God Player สองล้างจังหวะผิดครับเดี๋ยวโดนแน่ตาย คาป้าไม่ล้างเรียบร้อยเลย เท่า damage ต้องเล่นแบบนี้ถ้าเกิด damage ขาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเลือดเท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ดล้านเอ้ยปกติมาสิบห้าล้านแปลว่าอันนี้มันลูกน้องลูกน้องครับดีแล้ว ลูกน้องกูยังตายเลย เอ้ยไม่ทัน โอ้โหเสียดายมาก Crusader ตบสี่ล้านเนี่ยคนอื่นได้อ่ะงั้นเอางั้นเอาชัวร์อ่ะเอาชัวร์ก็ อืม งี้ก็ได้ครับ เฮ้ยมันใช้น่าจะใช้ทันแหละ แต่จริงๆนะปัญหาหมดไปเลยเพื่อนๆก็เอาพาใส่มาริโอเน็ตแต่มีขี้เกียจเปลี่ยนถ้าถ้าเอาใน way ที่ถูกคนใส่มาริโอเน็ตจะดีกว่าครับ อ่าพ่นมาเลยครับนี่ครับ God Player สองเอาพ่นมาเอออมตะไม่มีทางเป็นไรแค่นั้นครับเห็นนะแต่ว่า damage ของ Impact ก็จะเบาเลยแค่สองล้านเพราะว่าไม่ได้ buff ของ Im นะครับ แต่ถ้าเราเอาชัวร์เล่นเป็นเป็นเป็นล้างชัวร์ๆแบบนี้ก็ดีกว่าครับ อ่ะอันนี้คาป้าล้างให้จบเลยคาป้าล้างให้โอ้ยเวรกรรมสแมัชเชอร์นี่ ตัวแบกหลุดโลกครับพาลาดินเนี่ย อันนี้หมีล้างพอดีนะครับ เอา God Player Song มาล้าง แต่จริงๆเพื่อนๆใส่มาริโอเน็ตเอาก็ได้นะ แล้วก็ใช้ skill รักษาอะไรก็จะมีขี้เกียจ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะมีคาป้ากันหมดแล้วแหละใช่ไหมเออ เออมาริโอเน็ตตัวม่วงนะครับ เป็นตัวม่วงที่ดี top tier ของเกมเลยอะเนี่ย เอามาใส่กับพระ เวลาใช้ skill รักษาจะล้างไฟนะครับประมาณนี้ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาต ตีบอสเลยกัน ขอขอแบบชิมลางกับบอสก่อนดูดิไหวป่ะ สมมติเพื่อนๆจะตบ smite เลขสี่เนี่ย ถ้า DEX มากกว่า พระใช่ไหมครับ เนี่ย อย่างพระทางพระมี DEX น้อยกว่าอย่างเงี้ย มันจะมันจะไล่ไม่ทัน Crusader เพราะนั้นเราต้องวาง skill buff ไว้ที่เลขสองกับเลขสามครับ หรือจะเลขสี่เลขเลขสามก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ทันก็เลยวางอย่างนี้ดีกว่า เอ่อ หมีว่าเต่ามันน่าจะถึก งั้นหมีเอา damage นี้ไปดีกว่าครับ Ranger Ranger วางตรงนี้เพื่อลดเกราะครับ Crusader จะได้ตบเข้า แย่ว่ะ อุ้ยตบหกล้านหกตานี้มีโอกาสครับ Crusader ขอให้ติดคี Crusader ขอให้ติดคีเถอะวายแล้ว รับไป เท็กซัส สมาสเออเรียบร้อยตายพอดี โอ้ย เกือบแล้ว เนี่ยแหละครับ Crusader ความหวังของหมู่บ้าน เกือบไม่ผ่านแล้วกู ไม่ได้แล้วตะกี้ต้องออไม้เลยนะ เท็กซัสสมาสต้องต้องมีซื่อด้วยนะ บอสเต่าไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับ เดี๋ยวหมีจะพยายามรีบเล่นนะ ก็คือต้องต้องพยายามว่าสิบสามหมีต้องไปเล่นแล็กรีเทิร์นอีกกู เออ อ่ะ skill นะครับ นี่ คือตอนนี้หมีบอกได้เลยนะ ให้ลงแต่ Crusader อย่างเดียวแหละ ตอนนี้คือตอนนี้ Crusader smite มันเหมือนแบบมัน buff ร่วมกันได้คือมันโกงสุดแล้วแหละ ตัวอื่นยังไม่ต้องไปลงนะครับ แนะนำตอนนี้นะ way ถูกต้องคือลง smash ให้ห้าสิบเลย แล้วก็ไปไล่ up เลยครับ เห็นไหมเอาเลเวลสามสิบได้ P defense ตรงนี้ แล้วก็บวก skill อีก โอ้โห ยิ่งตบยิ่งแรง นี่บวกหกร้อยอ่ะเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าขาด damage ใส่ตามนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเออเรามาใน way ที่ว่าโดนตีหลังให้เอา supply ขึ้นมาแค่นี้ครับ จบ อ่า ต่อไปเป็นในส่วน Ranger ก็ คือ Ranger ตอนนี้มันต้อง up ถึงเลยว่าห้าสิบ skill สุดท้ายแล้วมัน up ยากมาก มันใช้ทีล้านห้าสองล้านหมีก็เลยคิดว่าไปลง Crusader ก่อนดีกว่า ให้ skill max ก็เดี๋ยวค่อยมา Ranger ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น way ที่ถูกกว่า นี่นะครับตามนี้เลย แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่า เออ damage ไม่พอจริงก็รีวิทไป INT ได้ แต่คือ ด่านทั้งด่านกับบอสมันตีหลังหมดเลยนะ ต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับ อ่ะ จบเรียบร้อยครับ เผื่อใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับผม